สวัสดีค่ะ Bus and Home Property ค่ะ วันนี้นำเสนอที่อีกแปลงหนึ่งสวยมาก ขนาดคนขายก็ยังชอบนะคะ ก่อนอื่นแจ้งนิดนึงที่ตั้งนะคะของที่แปลงนี้จะอยู่ตำบลโคกสีอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ระยะห่างจากขอนแก่นมาที่แปลงนี้นะคะ จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโล ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ตำบลโคกสีเป็นตำบลที่ใหญ่แล้วก็มีโรงพยาบาลขอนแก่นแห่งที่สองมาเปิดเรียบร้อย แล้วก็เป็นมหาลัยจุฬาลงกรณ์ ซึ่งมีผู้คนอาศัยค่อนข้างที่เยอะ แล้วก็ตำบลนี้ก็เริ่มขยายตัวเมืองนะคะ จุดเด่นของที่แปลงนี้ แจ้งเลยว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง เนื้อที่ สาม ไร่ขนาดกำลังพอดีพอเหมาะ ด้านหน้า ติดถนนคอนกรีตนะคะ หน้ากว้าง ยี่สิบแปด เมตร ด้านหลังติดถนนคอนกรีตเหมือนกัน และก็ได้วิวแม่น้ำพอง ติดแม่น้ำพองนะคะ แปลงนี้ติดแม่น้ำพองสวยมาก เอ่อ แล้วก็มีไฟฟ้า มีน้ำ มีน้ำประปานะคะ เราสามารถใช้น้ำประปาได้เลย ส่วนใหญ่ชาวบ้านในพื้นที่จะปลูกข้าว ปลูกผัก ปลูกดอกดาวเรือง แล้วก็ ทำบ้านสวนกัน ปลูกต้นไม้ ปลูกมะม่วง เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่เปี่ยว จะเป็น ถนนปากทางเข้าหมู่บ้าน ในรัศมีหนึ่งกิโลก็จะมีหมู่บ้านล้อมรอบอยู่นะคะ สามารถเดินทางได้สะดวกเลย ส่วนเรื่องราคา ราคาจะอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น ราคากำลังพอดีพอเหมาะเลยค่ะ เป็นที่ชานเมือง เดี๋ยวดูรายละเอียดกันก่อนนะคะ